ไดโนเสาร์น้อยกูหงอยเลยเฮ้ย โดนไฟพ่นซะ โอ้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรโบนัสปะ เหมือนเกมแมวอ่ะ โอ้โห โอเค ถ้ามันได้มา ถ้ามันได้อย่างนี้มาอีกหนึ่งอันมันจะหมุนเพิ่มอีกนะเพื่อนนะแล้วดูมันเข้ามาดิ450แบบเพื่อน โอ้โหมาดิไอ้เหี้ยเหลือ3ช่องเต็มจอ อีก2ครั้ง ยังไงอีกครั้งหนึ่ง
Everybody get your fucking hands up.
อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกมใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับนั้นด้วยนะที่อยู่ในค่าย AMB เนาะ ชื่อเกมชื่อว่าอะไรวะ ผมก็ลืมสิ อะไรวะมันน่าจะชื่อ อะไรวะ ช่างมันเถอะมันเป็นไดโนเสาร์นะผมเห็นรูปมันน่ารักดีผมก็เลยกดเข้ามาเล่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตาราง bet กันเลย bet ขั้นต่ำสุดอยู่ที่1 บาทนะครับนะอันนี้ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้ อ่ะ bet สูงสุดที่ 2,000 บาทนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับกำลังดีนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะเล่นสัก bet เท่าไหร่ดี ลองที่ bet ละ20ก่อนแล้วกันนะครับเราจะไปลองดูว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะครับก็สามารถซื้อฟรีสปินได้นะเพื่อนนะรอบละ 1,000 บาทนะครับนะ bet ละ20เดี๋ยวเรามา ดูขั้นต่ำดิ ขั้นต่ำซื้อฟรีสปิน50 บาทนะพอๆกับค่าย PG นะเพื่อนนะ โอเคเล่นไป30แล้วกันตารางการจ่ายนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ โบนัสเหรอ คูณ500อันนี้คือ scatter โอ้ย scatter ก็จ่ายนะ ถ้าเข้า5ตัว12 free spin แต่ถ้าเข้า3ตัว8 free spin เข้าขั้นต่ำ3ตัวนะฮะ โอเคสัญลักษณ์ Y ก็จ่ายเหมือนกันนะฮะโอเคก็ถือว่าไม่เร็วนะฮะเกมนี้ ก็ได้อยู่ โอ้โห bet line เขาเยอะมากนะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะเพื่อนนะ มาจัดไป อุ๊ย เฮ้ยใช่เหรอ ไอ้เหี้ย big win เฉย ลอง normal ดีกว่านะ สวยมาเป็น40เลย จัดไป เฮ้ยโอ้โห ตกใจเลยนะ มา เอ้าทำไม bet 20เอ้ย bet 30แตกจาก bet 40นะไม่เข้ามาเนี่ย มันต้องอย่างนี้สิวะ แม่ไอ้ไดโนเสาร์ สุดยอดเลย600มาก็ถือว่าไม่เร็วนะฮะ พอเล่นได้พอเล่นได้ มา ยังไงดีเพื่อน จังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะให้งบเกมนี้เอาสัก ให้มันเหลือสัก50,000พอแล้วผมจะเลิกนะเพื่อนนะอ่ะก็ 5,000ไปเลยเพื่อนจัดไป เอาจริงแล้วก็น่าจะ6,000อยู่นะ 6-7,000 อยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะมา ไป เฮ้ย เดี๋ยวลองลด bet ดิ แน่ลด bet มันเข้าอ่ะ เล่นเป็น30กำลังดีนะเพื่อนนะ เล่น bet แพงใช่ว่าจะแตกดีเสมอไปนะฮะ ผมไม่ไหวแล้วเพื่อน จังหวะนี้ผมก็โทโบละมา auto ไปเลย ว่าวไป3ดอกว่าวไป4ดอก ว่าวไป5ดอก6ดอก7ดอก8ดอก9ดอก เงิน300ผมหายไปไหนหมด หมุนเองก่อนนะเฮ้ยทำไมอ่ะ แรกๆก็แตกดีเอ้า หลังๆคือแดกกูซะงั้น มากูซื้อเลย1,500จัดละ มายังไงก็ต้องมาแล้วล่ะ มาดิ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ free game มันจะแตกดีหรือเปล่านะมันก็จะเป็นช่วงจังหวะของเกมด้วยนะ ใช่ว่ามันจะแตกดีเสมอไปนะฮะ อ้าว โอ้โห ไดโนเสาร์น้อยกูหงอยเลยเฮ้ย โดนไฟพ่นซะ โอ้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรโบนัสปะ เหมือนเกมแมวอ่ะ โอ้โห โอเค ถ้ามันได้มา ถ้ามันได้อย่างนี้มาอีกหนึ่งอันมันจะหมุนเพิ่มอีกนะเพื่อนนะแล้วดูมันเข้ามาดิ450แบบเพื่อน โอ้โหมาดิไอ้เหี้ยเหลือ3ช่องเต็มจอ อีก2ครั้ง ยังไงอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยโอ้โหมันไม่มาไอ้เหี้ยแล้วดูมันสะสมไปนะ จะเป็นเงินเท่าไหร่ พันแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย ขอดูหน่อยดิครับเท่าไหร่ mega win แล้วด้วย super mega win ไปเดโคตรสวยภาพสวยจริงนะ ภาพสวยไม่แพ้ค่าย PG เลยนะครับโอ้โหแล้วคิดดูโบนัสใน free game นะแต่ free game ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับโอ้โห พ่อเหมือนเกมแมวในอีกค่ายนึงเลยอะนะ มา นี่ bet 100เลยเพื่อน ใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วผมอะ มา ไป รอเป็นร้อยกูได้สักเอ้ยดอกนี้680มา มันจะเสียตลอดก็ไม่ได้หรอกวะ มันต้องมีได้มั้งสิ เข้ามาแล้วกูตกใจเลย scatter มา เอาไง ผมเทเลยแล้วกัน150ตึงจัดบอกเลยว่าเกมตึงจัด <laughs> ตึงจัดเพื่อน ยังไง โอ้โห ไม่มีคำจะพูดเลยเพื่อนเอ้ย มันก็พอเล่นได้อยู่นะพูดถึงอ่ะ ถ้าเล่น bet น้อยๆนะ ผมว่าถ้าเล่น bet น้อยๆอ่ะเล่นได้อยู่แล้วนะ มา ยังไง 1,500แล้วเพื่อน ยังไง ยังไง ขอแบบบึ้มบึ้มสักดอกดิเพื่อนเอ้ย นะ ยังไงเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ30 บาทป่ะถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้เหี้ย นิวมันเล่นเกมอะไรวะเนี่ย ครั้งสุดท้าย จัดไป มันยังมีมาอีก นะ โอเค ก็ตามที่บอกนะเหลือสัก 50,000 ด้วนผมจะเลิกนะ โอเค อ่ะ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับนะ Dino Pop ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอ่ะก็ถือว่าไม่เร็วนะครับสำหรับ ช่วงโบนัสนะครับเกมนี้คือสรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ต้องให้เข้าโบนัสนะฮะถ้าเข้าโบนัสคือยังไงก็แจ่มนะครับ ยังไงก็เฮงผมบอกเลยนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ